สวัสดีครับ การที่เราจะนำไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่หรือ 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์มา boost ให้เป็นไฟ แรงสูงเพื่อป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ซึ่งระบุไว้ว่าการที่จะป้อนแรงดันให้อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นั้นจะต้องมีแรงดันกระแสตรงไม่ต่ำกว่า 360 โวลต์ขึ้นไปนะครับและไม่เกิน 400 โวลต์เป็นต้น ดังนั้นเทคโนโลยีการทำเช่นนี้ก็ยังยากอยู่ สังเกตได้จากการที่เพื่อนๆทำวางขายในท้องตลาด ก็ถือว่ายังมีน้อยน้อยมากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่ง ค่อนข้างจะมีหลายขั้นตอนอยู่นะครับ แต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยนะได้มีผู้ให้นิยามคำจำกัดความเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างน่าสนใจว่า พลังงานแสงอาทิตย์เป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นทรัพยากรพลังงานที่ไม่มีวันหมด และไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ สามารถผลิตไฟใช้เองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับใคร ก็เพราะท่านเป็นเจ้าของแสงแดดนั่นเอง ครับสำหรับคอนักทดลองนักประดิษฐ์แล้วก็ไม่เลวทีเดียวนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูว่า มีความเป็นไปได้ขนาดไหน แต่ผมว่า มีความเป็นไปได้สูง และ ยังไม่มีใครได้ทำขึ้นมาวาง ขายตามท้องตลาด ในวงการโซลาร์เซลล์ ดังนั้น เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นมีอะไรบ้างนั้นผมตามเคยผมแยกเป็นส่วนๆอธิบาย เพื่อให้เข้าใจง่ายโดยเฉพาะผู้ที่ ไม่มีพื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์และผู้ที่มีพื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเรามาว่ากันเลยครับ ดูอุปกรณ์ก่อนครับ นั้นก็คือใช้ ทรานส์ฟอร์เมอร์ความถี่สูง 4 ตัว และใช้ MOSFET 8 ตัว ใช้ MOSFET เบอร์ IRF 44N นะครับ ซึ่งมี รับแรงดันอยู่ที่ 55 โวลต์และกระแสได้ถึง 100 แอมป์ นะครับ นี่คืออุปกรณ์หลักๆ สิ่งแรกนั้นก็คือแผ่นระบายความร้อน ต้องคัดเลือกคัดกรองแผ่นระบายความร้อนค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ แล้วก็ ดีนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะวาง MOSFET ลงไปนั้น เราจะต้องวางแผ่นไมก้าก่อน แล้วก็วาง MOSFET ลงไปและขันน็อตให้แน่นจัดเรียงให้สวยงามนะครับ และแยกตามที่ผมวางไว้ ดังนั้นการวางหรือ location อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อง่ายในการ wiring นะครับ ดังนั้นสิ่งหลักๆก็มีเพียงแค่นี้และก็มีอุปกรณ์ตัวอื่นที่นำมาประกอบร่วม ก่อนที่จะเข้าขา gate นั้นก็มี R 240 โอห์ม อย่างละตัวทั้งหมดมี 8 ตัวเท่าจำนวน MOSFET นั่นเองนะครับ ครับเมื่อเรา location วางอุปกรณ์ตามจุดที่เรา วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความสวยงามและเพื่อง่ายในการ wiring ด้วย อันดับแรกนั้นเราจะเริ่มต้น wiring สายชุดไหนก่อนก็ได้ อาจจะเป็นสายสัญญาณก่อน หรือสาย ground ก่อน หรือสายไฟก่อนก็แล้วแต่นะครับ กรณีที่เราวางแผนว่าเราจะไล่สายอะไรก่อนนั้น เราจะต้องวางในชุดนั้นให้เสร็จเป็นเรื่องๆไป ดังนั้นที่ภาพที่เห็นอยู่นี้ผม มาวางสาย ไฟที่มาจากแบตเตอรี่ก่อน กำหนดให้เป็นสายสีส้มเพื่อจะได้ไม่สับสนกันกับสายสีอื่น ซึ่งจะมีจำนวนสายเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ดังนั้นสายสีส้มนี้ก็มาจากแบตเตอรี่ นะครับ มาจากแบตเตอรี่ ดังนั้นเราลากสายจากแบตเตอรี่มาเข้าที่ center tap ของ MOSFET ของ transformer ความถี่สูงทุกตัว เข้าที่ center tap นะครับ เพราะ transformer ความถี่สูงนี้มี center tap และก็มีขดทางปีกซ้ายปีกขวาอย่างละข้าง ตรงกลางนั้นเรียกว่า0โอห์มออกทางซ้าย ออกทางขวา ข้างละ 12 โวลต์ DC นะครับ ดังนั้นคือนี่คือ วางที่ center tap ก่อน เพราะฉะนั้นสายสีส้มนี้เราวางที่ center tap ของ transformer ความถี่สูงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาไล่อย่างอื่นอีกนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเรามาไล่สาย wiring สายจาก transformer ความถี่สูง ซึ่งขดทางซ้ายทางขวานี้แหละ ด้วยสายสีแดง transformer ตัวแรกนั้นก็ลากมาเข้าที่ MOSFET ที่ขา drain ของ MOSFET ตัวแรก และขดอีกข้างหนึ่งของ transformer นี้ก็ลากมาเข้าที่ขา drain MOSFET ตัวที่2นะครับ และ transformer ตัวที่ 2 ก็ลากจาก ทางขดทางซ้ายทางขวาก็มาเข้าขา drain ตัวที่ 3 แล้วก็ขดทางขวามือของ transformer ก็มาเข้าขา drain ตัวที่ 4 และทางขวามือนี้ก็มีอีก2 transformer นั้นก็ลากสายสีแดงจาก transformer ขด บนมาเข้าที่ขา drain ของ MOSFET ตัวที่ 5 และ ทางขดลวกทางอีกด้านหนึ่งของ transformer ก็ลากมาเข้า ขา drain ของ MOSFET ตัวที่ 6 นะครับ ต่อไปตัวสุดท้าย transformer ก็ลากจากขดทางด้านซ้ายมือมาเข้าขา drain ตัวที่ 7 แล้วก็ ขดอีกข้างหนึ่งของ transformer ความถี่สูง ก็ลากมาเข้าขา drain ของ MOSFET ตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราลากสายเข้ากับ ขดลวดไปเข้าลากจากขดลวดไปเข้าที่ขา drain ของ MOSFET ทุกตัวนะครับ ดังนั้น transformer ตัวหนึ่งก็จะเข้าขา drain ทางขดปีกซ้ายปีกขวา ได้ transformer หนึ่งคู่ เพราะฉะนั้น transformer ตัวหนึ่งทำหน้าที่รับผิดชอบแรงดันไฟฟ้าป้อนให้กับ MOSFET หนึ่งคู่ เพราะฉะนั้น transformer 4ตัวก็ 8 ตัว 8 คู่4 คู่ 8 8 MOSFET นะครับ นี้เราได้ wiring สายให้กับ ขา drain ของ MOSFET เป็นที่เรียบร้อยครบทุกตัวนะครับ ครับขั้นต่อไปเราก็เอา R ขนาด 240 โอห์มมาต่อที่ขา gate ของ MOSFET ทุกตัว นะครับ ต่อไว้ทุกตัว นะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะลากสายพัลมาต่อกับ R ตัวนี้นั้น เพราะฉะนั้น R ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัว drop สัญญาณแรงดัน สัญญาณพัล ก็คือสัญญาณแรงดันค่าเล็กๆค่าหนึ่ง เพื่อให้เกิดแรงดันตกคร่อมตรงนี้คอยอยู่ เพื่อเมื่อมีพัลเข้ามาก็จะทำหน้าที่ของมันได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ นี้ R ค่า 240 โอห์มเป็นที่เรียบร้อยทุกตัวที่ขา gate ของทุก MOSFET นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเรามาไล่สายพัลนะครับ ดังนั้นสายสีเขียวนี่ก็คือเรียกว่าสายสัญญาณความถี่ก็แล้วกัน ซึ่งมีโมดูลหนึ่งที่ผลิตความถี่ออกมาอาจจะเป็นความถี่ pulse width mod หรืออะไรก็แล้วแต่นั้นค่อยว่ากัน ดังนั้นมาดูสายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวนี้ก็ลากไปมาต่อที่หัว R ที่เราต่อไว้แล้ว เพื่อป้อนให้กับขา gate นะครับ และก็เว้นไว้ตัวหนึ่ง เว้นไว้ MOSFET ตัวหนึ่ง มาสลับตัวที่3นั้นนะครับ คือเอาลากสายสีเขียวมาป้อนให้กับ R แล้วก็ MOSFET ตัวที่3นะครับ ดังนั้นทางซ้ายมือก็ลากเข้าขา R 2ตัวนะครับ ทีนี้มาดูสายสีฟ้าก่อนนะครับ ต่อไปเป็นสายสีฟ้า เราก็ลากสายสีฟ้านะครับ ก็มาจากพาลตัวเดียวกันนี้แหละ แต่มาคนละคู่กัน คนละตัวกัน แล้วเราก็มาเข้าขา R ตัวที่เว้นไว้นะครับ แล้วก็มาเว้นไว้ตัวหนึ่งของตัวที่เขียว แล้วก็ข้ามมาเป็นตัวสุดท้าย มาเข้าที่ขา R ป้อนให้ขา gate ตอนนี้ทางด้านซ้ายมือ เราป้อนสัญญาณพัลสายสีฟ้าและสายสีเขียว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูทางขวามือ ก็เช่นเดียวกัน เราก็เอาสายสีเขียวมาป้อนให้หัว R นะครับ ด้านบน แล้วก็เว้นไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็มาเอา R ตัว MOSFET ตัวที่ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นสายสีเขียวก็ป้อนให้กับ R 2 ตัวเว้นไว้ตัวหนึ่งสลับกันกับสายสีฟ้านะครับ ทีนี้มาดูสายสีฟ้ากับตัวที่เว้นไว้นะครับ เข้าที่หัว R ทุกตัวตอนนี้เราป้อนสายพัล ซึ่งมาจาก อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผลิตพัลมา 2 ชุด ชุดหนึ่งเขาเรียกว่า Q1 กับ Q2 นะครับ Q1 ให้เป็นสายสีฟ้า Q2 ให้เป็นสายสีเขียว ตอนนี้เราป้อนสัญญาณพัลเตรียมไว้ที่หัว R ครบทุกตัว นั้นครบทุก MOSFET นั้นคือป้อนสัญญาณพัล ที่ขา gate ทุก MOSFET แล้วต่อไปเราจะมาว่ากันต่อว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปในขั้นตอนอื่นก็จะมาให้ดูวงจรอีกนิดหนึ่ง เมื่อเราลากสายสัญญาณพามา2ชุดมาป้อนให้กับ MOSFET ทุกตัวนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้ต่อ R ไว้นะครับ เป็นเพียงภาพที่จำลองมาให้มองเห็นภาพ เมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วมันมีลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้น center tap ของ Transformer ที่เป็นสายสีแดง ตรงกลางนั้นมี center tap นะครับ ตรงกลางนะครับ ส่วนทางขวามือนั้นก็จะเป็น ขดทาง secondary และสายสีแดงที่มี center tap นั้นเขาเรียก primary และมี center tap และปีกซ้ายปีกขวาตรงกลางนั้น 0 โอห์มออกทางซ้ายและขวาข้างละ 12 โวลต์ ดังนั้นทางขด primary นั้นมี center tap เมื่อ transformer ตัวนี้ได้รับแรงดัน ไหลผ่านพร้อมสัญญาณพาลก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดการ induce ไปยังขด secondary เพราะฉะนั้นทางขด secondary transformer ตัวหนึ่งก็มี 1 คู่ตามที่เห็นอยู่นี้ ต่อไปเราก็จะเอามาอธิบายเรื่อง transformer ที่ออกมาทางขด secondary ว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อไปนะครับ ครับต่อไปเรามาดูขดลวดทางด้าน secondary นะครับ ดังนั้นเรามาดูทีละคู่ transformer ทีละคู่ก่อนนะครับ สำหรับทางด้าน secondary นั้นเมื่อเราได้แรงดันไฟฟ้าที่ induce ออกมาทางด้าน secondary นั้น เรานำ มารวมกันแบบนั้นแบบไหนนั้นเรานำ ขดลวดของ transformer ทั้งสองตัวนี้มาต่อกันแบบอนุกรม ก็คือเอาตรงกลางนี้มาชนกัน แล้วเอาขดลวดข้างบนข้างล่างนั้น ไปใช้งานต่อในรูปแบบของการทำ rectify ดังนั้นแรงดันที่ induce ออกมานี้จะเป็นแรงดันกระแสสลับนะครับ ซึ่งมีแรงดันโวลต์ที่สูงขึ้น อันเนื่องจากตรงนี้นั้น ผลิตแรงดันขึ้นมาใหม่นั้นเป็นแรงดันกระแสสลับ เมื่อเราได้แรงดันกระแสสลับมาทางด้าน secondary นั้น ในกรณีที่เราต้องการให้แรงดันที่สูงขึ้น ที่เรียกว่า high volt นั้น เราเอา transformer ทางขด secondary นี้มาต่ออนุกรมกัน เอาตรงกลางชนกัน และเอาขดบนขดล่างไปทำการ rectify เพื่อแปลงเป็นกระแสไฟตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อดูวงจรอาจจะมองยากแล้วก็เอาภาพจริงมาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าทางด้านนี้เป็นด้าน secondary นะครับ มี 2 ขด transformer ตัวหนึ่งก็มี 2 ขด ส่วนทางด้าน primary นั้นมี 3 ขดนั้นก็คือมี center และก็ขดซ้ายขวานะครับ นี้คือขด secondary ที่อธิบายในวงจรเมื่อกี้นั้นเอาตรงกลางมาชนกันนะครับ นั้นก็คือเอาขด ตรงกลางมาชนกัน แล้วก็เอาขดบนขดล่างมาทำการ rectify แบบ bridge rectify เพื่อแปลงเป็นแรงดันกระแสตรงนะครับ นี้เมื่อกี้เราดูวงจรแล้วก็เอาตัวจริงมาให้ดูก็จะชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้เรา rectify แล้ว ซึ่งจะให้ดีนั้นเราก็ต้องหา capacitor ขนาด 100 ไมโครฟารัดมา ช่วยฟิลเตอร์กรองให้เป็นกระแสตรงมากขึ้นนะครับ ดังนั้นต่อไปเราก็เอา C มาต่อเป็น C filter นะครับ ครับเมื่อมาถึงจุดนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแรงดันที่ induce มาทางด้านขด secondary นั้น ควรจะได้แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับอยู่ที่ประมาณ 300 โวลต์ AC บวกลบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า มากกว่านี้เดี๋ยวจะสูงเกินไป ดังนั้นการเลือกซื้อ transformer ความถี่สูง หรือว่าการสั่งพันก็ตามต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้แรงดันตรงนี้เท่าไหร่ ดังนั้นสมมุติว่าแรงดันตรงนี้ออกมา ก็คือออกมาขนาดนี้จริงๆ ออกมาประมาณ 300 โวลต์นะครับ เมื่อเราทำการ rectify แล้วก็จะมีค่าค่าหนึ่งที่เรียกว่า root mean square นั้นเอา 300 โวลต์ โวลต์ที่เรา rectify แล้วเนี่ยมาคูณด้วย root mean square นั้นก็คือ 1.414 ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 400 โวลต์ DC เมื่อหลังทำการ rectify แล้ว นั้นก็คือได้แรงดันตามที่เราต้องการประมาณ 400 โวลต์นะครับ ครับก่อนที่จะข้ามไปก็อธิบายเพิ่มอีก เพราะตรงนี้ ในกรณีที่ แรงดันไฟฟ้าที่อยู่ในช่วงของขด primary ซึ่งมีองค์ประกอบของ สัญญาณพัลส์ที่มาทำให้ MOSFET 4 ตัว แล้วก็ทรานส์ฟอร์เมอร์ความถี่สูง 2 ตัวทำงานร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นณจุดนี้ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ดังนั้นในช่วงที่เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้เองก็จะมีแรงดันและกระแสที่สูง สูงเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับการวางแผนว่า เราพันทรานส์ฟอร์เมอร์ความถี่สูงนี้ ต้องการ ให้ ผลิตกระแสเท่าไหร่ ถ้าหากมีความมุ่งหมายต้องการให้ผลิตกระแสเพื่อไปขับเป็นอินเวอร์เตอร์ออกเป็นพลังงาน power สูงสุดได้ที่ 2,000 วัตต์นั้น จึงเอา 2,000 วัตต์ตั้งและหารด้วย 12 นะครับ 12 คืออะไร 12 คือไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่ เมื่อมาเข้าที่ Center Tap นะครับของทรานส์ฟอร์เมอร์ความถี่สูง ดังนั้น กระบวนการผลิตสนามแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงดันณจุดนี้ เราเอา 2,000 วัตต์ตั้งหารด้วย 12 ก็จะได้กระแส 167 แอมป์นะครับ นี่คือกระแสที่สูงที่สุดณจุดนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นระบบใหญ่ๆ จึงมีความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย ไม่ใช่ว่าแรงดันไฟแค่ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่จะไม่มีแรงดันหรือกระแสเลย นี่คือแรงดันและกระแสที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผลิตออกมาเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า นั่นเองจะมีกระแสและแรงดันสูงณจุดนี้ ดังนั้นความปลอดภัย จึงสำคัญต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เรารับไฟมา 12 โวลต์ แต่ในขณะที่หลักการทำงานของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าณจุดนี้มีกระแสสูงถึง 167 แอมป์ นั่นเองนะครับ ครับจึงขอไปอีกช็อตหนึ่งนั้นก็คือมาดูทางด้าน secondary ที่ได้ไฟมาเมื่อ rectify แล้วก็ได้ไฟอยู่ที่ประมาณ 400 โวลต์ DC นะครับ ดังนั้นจึงเอา C ตัวหนึ่งมาทำการฟิลเตอร์ เพื่อให้เป็นกระแสตรงที่เรียบขึ้นนะครับ ดังนั้นหลังจากนั้นแล้วเราจะทำอะไรต่อมาดูต่อไปนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ 1 ชุดนั้น 1 ชุดก็คือ transformer 2 ตัว MOSFET 4 ตัว นั้นเรียกว่า 1 ชุดนะครับ ได้แรงดันไฟฟ้ามาที่ 400 โวลต์ DC นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งนั้น ก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันลักษณะเดียวกัน เราก็มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ได้ไฟที่ 400 โวลต์ DC โดยประมาณ พูดง่ายๆอยู่นี่เกณฑ์ประมาณ 380 โวลต์ DC ถึง 400 โวลต์ DC นั่นเองนะครับ ดังนั้นเอาอีกชุดหนึ่ง มาต่อขนานกัน ก็คือเอาแรงดันกระแสตรงนี้มารวมกันนั่นเองนะครับ รวมกันแบบไหนก็รวมกันแบบขนานนั่นเอง ดังนั้นก็เอาทั้งสองชุดนำมารวมกัน ก็เอาสายสีแดงเข้าแดงลบเข้าลบเป็นขนานกัน เพราะฉะนั้นการขนานกันนั้นก็ได้แรงดันเท่าเดิมก็คือตั้งแต่ 300 โวลต์ DC ถึง 400 โวลต์ DC นั่นเองนะครับ ส่วนกระแสนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเมื่อกระแสในสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ในช่วง การ induce นั้นสูง เพราะฉะนั้นความเสถียรของระบบนี้เสถียรแน่นอนนะครับ กรณีที่โหลดเยอะๆ การที่จะดึงกระแสมากนั้นไม่ต้องเป็นห่วง รับรองว่าเสถียรและนิ่งแน่นอนนะครับ ครับขอสรุปและก็อธิบายระบบเทคโนโลยีแบบนี้นั้นก็คือเราเอา transformer 1ตัว ประกอบไปด้วย MOSFET 1คู่ทำหน้าที่ของมันผลิตแรงดันขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เอาอีกชุดหนึ่ง มารวมกันด้วยการ ต่อแบบขนานทางด้านขด primary นะครับ แล้ว induce ออกมาทางขด secondary ด้วยการนำทางด้านขด secondary มาเป็นอนุกรมคือรวมกันเป็น2ชุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อรวม2ชุดแล้วได้แรงดันมาค่าหนึ่งเมื่อทำการ rectify แล้วได้แรงดัน สูงตามที่ต้องการเพื่อป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์นั้น ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ยังไม่เพียงพอเราเอามาอีก ชุดใหญ่นะครับ อีก2ชุดที่รวมกันเป็น1ชุดมารวมกันเป็นครั้งสุดท้าย รวมทั้งระบบนี้ รวมเป็น4ชุดนะครับ และชุดสุดท้ายนี้ก็เอา2ชุดที่อนุกรมกันมาต่อขนานกันและเอาแรงดันกระแสตรงมารวมกันเป็น DC bus พร้อมที่จะป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์ High Volt นั่นเองก็แรงดันจะผลิตได้อยู่ที่ประมาณ300 โวลต์ DC ถึง 400 โวลต์ DC ตามที่ต้องการนั่นเองครับ ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนั้นก็คือนำทั้งชุดมารวมกันนะครับนั้นก็สิ่งแรกที่ขาดไปนั้นก็คืออุปกรณ์ผลิตสัญญาณพัลนั้นก็คือ CD4047 ซึ่งเป็นอุปกรณ์ผลิตสัญญาณพัลป้อนให้กับ MOSFET ที่ขา gate ทุกตัวมี2ชุดนั้นคือสายสีฟ้ากับสายสีเขียวมี Q1 Q2 ที่ผลิตโดย CD4047 นั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อเราป้อนสัญญาณพัลให้ทั้ง2ชุดแล้วดังนั้นระบบนี้มีไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ DC ป้อนให้กับ transformer ที่ center tap แล้วก็ทางด้านขดลวดของ center tap ทางปีกซ้ายปีกขวาป้อนให้กับขา drain ทุกตัว และขาซอสนั้นก็มีสายสีเหลืองเป็นสาย ground เมื่อเราเปิดสวิตช์ ขอไฟจาก แบตเตอรี่ 12 โวลต์ DC ระบบนี้ก็จะทำงานผลิตไฟออกไป เป็นการนำไฟ 12 โวลต์ DC ของแบตเตอรี่ไป boost ให้เป็นไฟ high volt เพื่อป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์ high volt นั่นเอง เพราะฉะนั้นการ boost ไฟ 12 โวลต์ให้เป็นแรงดันสูงที่ 400 โวลต์ DC นี้ทำตามขั้นตอนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีหลายขั้นตอนด้วยกัน ดังนั้นน่าสนใจหากเพื่อนสนใจที่นำไปทดลองเพื่อต่อใช้งาน หากประสบความสำเร็จ ได้ดีนั้น ท่านสามารถนำไป ขยายผลทำเพื่อจำหน่ายให้เพื่อนๆที่มีความประสงค์และ ยังต้องการ ที่นำไปใช้ boost ไฟจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์ 12 โวลต์ 24 โวลต์ และ 48 โวลต์ ป้อนให้กับ อินเวอร์เตอร์หรือไปผลิตเป็น แรงดัน สูงป้อนให้กับอินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้รู้สึกจะยาวเกินไปขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีเลยครับ